สวัสดีค่ะ สวัสดีคุณลูกค้าคุณผู้ชมนะคะ ทุกท่านเลยนะที่อยู่ในช่องหนูเล็กรถมือสองนะคะ เจอกันอีกแล้วกับเซลล์หนูเล็กนะคะ อยู่กันที่เดิมเลยนะคะ ที่บริษัทเพชรยนต์สำนักงานใหญ่ซอยเสรีไทย 68 แยก 1 มีนบุรี เขตกรุงเทพมหานครนะคะสำหรับลูกค้านะคะที่สนใจอยากจะออกรถกับทางบริษัทเพชรยนต์หรือออกรถกับหนูเล็กนะคะ สามารถติดต่อเข้ามาได้เลยที่เบอร์ 093 389 2888 นะคะ เบอร์นี้ add ไลน์เข้ามาได้เลย หรือจะโทรเข้ามาสอบถามรายละเอียดกันได้เลยนะคะสำหรับลูกค้าที่สนใจอยากจะจัดไฟแนนซ์และอยู่ต่างจังหวัดนะคะ เราก็มีบริการวิ่งเซ็นให้ถึงหน้าบ้านเลยนะ มีไฟแนนซ์วิ่งไปเซ็นให้ 76 จังหวัดทั่วประเทศกันเลยทีเดียวนะคะ ดอกเบี้ยเริ่มต้นอยู่ที่ 2.79 เท่านั้นนะคะ เครดิตดีก็ฟรีดาวน์กันไปเลยนะ เดี๋ยวเรามาชมในส่วนของการรีวิวรถวันนี้กันสำหรับวันนี้นะคะ มาอัปเดตในส่วนของตัวรถนะคะ เป็นรถประเภท SUV 7 ที่นั่งขนาดใหญ่ไปเลยนะสำหรับวันนี้นะคะตัวรถนะคะที่จะรีวิวนะคะเป็นนี่ ที่เรียงกันอยู่แบบนี้เลยนะคะ Toyota Fortuner นะคะ มีเป็นปี 2016 นะสำหรับคันนี้ 2.4V นะคะ ปี 2016 ขับ 2 นะคะ ราคาตั้งขายคันนี้นะคะ ตั้งขายกันอยู่ที่ 800,000 นะคะ 869,000 บาทนะคะ เลขไมล์คันนี้นะอยู่ที่ 172,000 นะคะ ลูกค้าท่านใดสนใจนะคะ เครดิตฟรีดาวน์กันไปเลยนะสำหรับคันนี้เนี่ยเป็นตัวสีบรอนซ์เงินนะคะ บอกเลยว่าจัดยอดได้เต็มๆล้นๆ ราคารถ 800,000 กว่าจัดยอดได้เป็นล้านเลยทีเดียวนะ นี่ สำหรับคันนี้นะคะเป็นระบบไฟฟ้าทั้งหมดแล้วนะคะ เดี๋ยวให้ดูในส่วนของ ฝากระโปรงท้ายกันก่อน เปิดมาเลยนะในส่วนของตัวฝากระโปรงท้ายส่วนมากนะคะรถถ้าเป็นตัวสีบรอนซ์เงินและเป็นปี 2016 นะคะ จะเป็นรถที่ปลดระวางมาจากธนาคารสีชมพูนะคะ ก็คือธนาคารออมสินนั่นแหละนะปลดระวางมานะน่าจะเป็นรถสินเชื่อที่วิ่งกันนะคะ แล้วก็ในส่วนของลักษณะโครงสร้างก็เดิมๆบอกเลย ถ้าเป็นรถปลดระวางหน่วยงานธนาคารแบบนี้ค่ะรถค่อนข้างที่จะไม่บอบไม่ช้ำนะคะ เขาไม่ค่อยที่จะบรรทุกของอะไรหนักเท่าไหร่นะ นี่ จุดเด่นนะคะของ Fortuner นะคะสำหรับเบาะหลังเก็บพับเก็บได้นะคะ ขึ้นไปแขวนแบบนี้เลยนะ เพิ่มพื้นที่ในการเก็บสัมภาระได้นะคะ แบบจุกๆกันไปเลยทีเดียวนะคะ แล้วก็พวกยางอะไหล่เนี่ยเขาก็จะอยู่ด้านล่างแบบนี้นะคะ แล้วก็อุปกรณ์เครื่องมือแม่แรงต่างๆ เขาจะอยู่ในกล่องนะแบ่งเป็นสัดเป็นส่วนสวยงามเลยนะ เดี๋ยวดูภายในกันบ้างนะคะสำหรับคันนี้ สำหรับภายในนะคะ เปิดเข้ามาโอ้โห สิ่งที่สังเกตได้อย่างหนึ่งนะคะ ลายไม้ที่ตกแต่งนะคะ เป็นสีน้ำตาล มันเพิ่มความหรูหราให้รถอีกระดับหนึ่งกันเลยทีเดียวนะ นี่ ภายในคุมโทนสี ตัวเบาะนะคะ เป็นสีน้ำตาลเข้มนะคะ ได้เป็นเบาะหนังสีน้ำตาลเข้มเดินด้ายตะเข็บสีขาวแบบนี้นะคะ เบาะได้เป็นเบาะปรับเลื่อนไฟฟ้าไปเรียบร้อยนะคะ โครงสร้างต่างๆ ก็เดิมๆ หัวน็อตนี่ไม่มีรอยไขเลยนะ เรียบๆแบบนี้เลยนะคะ ภายในนะพวงมาลัยก็ได้เป็นระบบ ตัวพวงมาลัยเป็น multifunction นะคะเรียบร้อยแล้วนะ เชื่อมต่อ YouTube ได้นะคะ มีตัว Navigator นะคะ แล้วก็มีระบบ Engine Start Stop ให้ด้วยนะคะ นี่มีหน้าจอแบบนี้นะคะ คือเรียกได้ว่าภายในเนี่ยฟังก์ชันออปชันเขาพร้อมนะคะ ครบเลยนะ ฐานกงฐานเกียร์นะคะ ตกแต่งด้วยลายไม้แบบนี้เพิ่มความสวยงามน่าใช้นะคะ ด้านหลังเบาะนั่งนะคะ แถวกลางเขาก็ นี่ ลักษณะตัวเบาะหนังนี้ไม่มีรอยปริแตกของตะเข็บเลยนะ ลักษณะเบาะแบบ ยังใหม่อยู่เลยนะคะ นี่ เบาะนั่งเขาก็มีที่พักแขนนะคะ แล้วก็มีช่องสำหรับเก็บใส่แก้วน้ำแบบนี้ให้ด้วยนะ ถือว่าเป็นรถ ครอบครัวที่ขนาดกว้างมากๆนะคะ เป็นรถครอบครัวขนาดใหญ่กันเลยทีเดียวนะคะ ผู้หลักผู้ใหญ่นั่งไปไกลๆได้แบบสบายๆเลยนะคะนี่แล้วก็ด้านบนเนี่ยแอร์เขาก็มีแยกโซนมาให้นะคะ ทั้งแถวกลางนะ หรือไม่ว่าจะเป็นแถวหลังสุดนะ เบาะนั่งนะคะ เอาลงมากลางนะคะ นั่งสบายๆ แล้วก็มีแอร์ด้านหลังให้ด้วยนะ แยกมาให้นะคะ เย็นฉ่ำกันทั้งคันแน่นอน นะ อ่ะรีวิวกันแบบ พอประมาณนะคะ เดี๋ยวมาดูคันนี้กันต่อเลยนะสำหรับคันนี้ Fortuner เป็นสีดำกันบ้างนะคะ ลูกค้าท่านใดที่ถามหาสีอื่นๆ ที่ไม่ใช่สีบรอนซ์เงินบอกเลยสีดำเราก็มีนะคะสำหรับคันนี้เป็นปี 2015.16 นะคะ เลขไมล์ 122,000 นะ ราคาตั้งขาย 929,000 บาท ลูกค้าอาจจะสงสัยทำไม คันนี้ราคาตั้งขายถึงแพงกว่านะคะ เนื่องจากว่าเป็นสีที่ค่อนข้างหายากนะคะ เป็นสีหายากแล้วก็เป็นปี 15 ก็จริงแต่ว่าจด 16 สมมติว่าลูกค้าจัดไฟแนนซ์ก็จัดไฟแนนซ์ได้เป็นในส่วนของปี 16 ด้วยนะคะ ได้ยอดจัดปี 16 เช่นกันนะ ส่วนโฉมหน้านะคะก็เหมือนกันเลยนะสำหรับคันนี้ โฉมหน้าเดียวกันนะคะ กระจังหน้าตกแต่งด้วยตัวโครเมียมแบบนี้นะคะ แล้วก็มีไฟโปรเจคเตอร์มาพร้อมกับไฟ daylight แบบนี้นะคะ ไฟตัดลงตัดหมอกมีมาให้พร้อมนะคะ สีดำมีคันเดียวนะสำหรับปี 2015.16 เดี๋ยวดูภายในนะคะ ตัวเบาะนะคะ ตัวเบาะได้เป็นเบาะหนังสีน้ำตาลเข้มๆเหมือนกันเลยนะ เบาะหนังสีน้ำตาลเข้มๆแบบนี้ ลักษณะภายในโหคันนี้รู้สึกว่าภายในค่อนข้างที่จะใหม่มากๆเลยนะลูกค้าค่ะแล้วก็ภายในนะคะ เป็นโฉมเดียวกันกับปี 16 เมื่อสักครู่นี้เลยนะ ไม่ต่างกันเลยโฉมเดียวกันเป๊ะๆเลยนะคะ นี่ โมเดลเดียวกันเลย ลักษณะภายในแต่ว่าคันนี้รู้สึกจะใหม่กว่าคันเมื่อสักครู่อีกนะนี่ภายในค่อนข้างที่จะใหม่มากๆ แล้วก็ได้เป็นสีดำด้วยนะคะ คันนี้นะคะย้ำกันอีกครั้งหนึ่งราคา 929,000 บาทนะคะสำหรับคันนี้นะ ลูกค้าท่านใดที่อยากดูรีวิวนะคะ เฉพาะคันคันไหนลูกค้าแจ้งเข้ามาได้เลยนะคะ อันนี้หนูเล็กมารีวิวให้ดูคร่าวๆนะคะ เพราะว่ามีค่อนข้างที่จะเยอะเลยนะ มีหลายคันมากๆอ่ะสำหรับถัดมานะคะก็เป็นปี 2016 เช่นกันนะคะ ก็ โฉมหน้าเดียวกันนะคะ เป็นตัว All New เหมือนกันเลยนะคะ สเปคก็เหมือนกัน เดี๋ยวเรามาดูคันนี้ดีกว่า สีขาวนะคะ เมื่อสักครู่ที่ผ่านมาเป็นสีบรอนซ์เงิน สีดำนะคะ เดี๋ยวมาคันนี้กันบ้างสำหรับคันนี้เป็นตัวสีขาวนะ แต่เสียดายว่าติดจองเรียบร้อยแล้วนะ แต่อยากให้ลูกค้าเห็นกันว่าเรามีหลายสีเราไม่ได้มีแค่สีบรอนซ์เงินนะคะ กระจังหน้าก็เหมือนกันนะคะ เป็นตัว All New นะคะ เป็นโฉม All New คันนี้น่าจะเป็นปี 2017 นะคะ สีขาวคันนี้ ปี 2017 ตัว 2.4V ขับ 2 เช่นกันนะคะ แต่สีขาวเนี่ยภายในของเขานะคะเบาะหนังได้เป็นสีน้ำตาลอ่อนนะ ลักษณะเบาะใหม่มากๆเลยนะ ไม่มีรอยปริรอยแตกหรือว่ารอยฉีกขาดใดๆทั้งสิ้นนะคะตะเข็บเนี่ยนี่เดินได้กันแบบ เป๊ะๆเลยนะคะ เบาะก็เป็นเบาะปรับเลื่อนไฟฟ้าฟังก์ชันภายในทุกอย่างองค์ประกอบเหมือนกันเลยนะ เหมือนกัน นี่ปุ่ม Engine Start นะคะ มีให้เรียบร้อยหน้าจอนะคะ มีให้ครบถ้วนเลย ภายในของสีขาวคันนี้มันก็จะดูสว่างสว่างหน่อยนะดู พอมันเป็นสีขาวแล้วภายในเป็นสีน้ำตาลอ่อนมันทำให้ดูกว้างขึ้นนะคะ ภายในดูกว้างขึ้นจากเดิมเนี่ย body เขาค่อนข้างที่จะใหญ่อยู่แล้วนะ ก็ดูใหญ่ยิ่งขึ้นกันเลยทีเดียวนะคะ ลักษณะเบาะใหม่มากดู ตัว Fortuner นะคะ Fortuner เนี่ยบอกเลยว่าจุดเด่นของเขาคือความ body ที่ใหญ่นะคะ body ที่กว้างนั่งสบายนะคะ สมรรถนะนี่คือไม่ต้องพูดถึงเยี่ยมเลยนะ ขับรถไปไกลๆนะคะ ผู้เฒ่าผู้ใหญ่นะ นั่งกันไปแบบสบายๆเลย อันนี้ก็คือ ด้านหลังของเขานั่นเองอ่ะคันนี้เป็นตัว Sigma 4 ด้วยนะ เป็น 2.8 ด้วยเมื่อสักครู่ขออภัยค่ะ ดูแค่ข้างหน้านะคะ คันนี้เป็นตัว 2.8 Sigma 4โอ้โหขับเคลื่อนกัน 4 ล้อกันเลยทีเดียวนะคะ ขับขึ้นเขาได้สบายๆเลยนะสำหรับคันนี้นะคะ ลูกค้าท่านใดสนใจนะคะ ถึงคันนี้จะติดจองแล้วแต่บอกเลยว่าออเดอร์รถกันเข้ามาได้นะคะ เพราะว่า ทางบริษัทเพชรยนต์นะคะ มีทีมจัดซื้อที่เก่งมากๆเลยนะ สามารถจัดหารถตามสเปคที่ลูกค้าต้องการตามออเดอร์ที่ลูกค้าต้องการได้เลยนะคะ สนใจติดต่อที่เบอร์ 0933892888 นะคะ เบอร์นี้เบอร์หนูเล็กเองนะ สอบถามรายละเอียดกันเข้ามาได้เลยนะคะ ลูกค้าที่อยู่ในคลิปวิดีโอนี้ของหนูเล็กนะคะ ช่วยกดไลค์กดแชร์ Subscribe ติดตามกันไว้ด้วยนะคะ จะได้ไม่พลาดในการอัปเดตวิดีโอคลิปนะคะ อัปเดตรถเข้าใหม่หรือว่ารถที่อยู่ในสต็อกนะตอนนี้นะคะสำหรับวันนี้ต้องขอตัวลาไปก่อนนะคะ สวัสดีค่ะ